ขอเสียงปรบมือให้กับท่านวินัยพันธุรักษ์ครับนักร้องดังนะครับ นะครับต้องบอกว่าดังระดับประเทศนะครับ ผมเองเนี่ยผมยังต้องบอกว่าผมก็เป็นแฟนคลับท่านด้วยนะครับผมก็ยังเป็นแฟนคลับ <laughs> น้องดำเป็นแฟนคลับทันไหมอ่ะ
ตอนนี้หนูทำหน้างงอยู่หนูอาจจะไม่ทันค่ะ
<laughs> ผมเนี่ยเป็นแฟนคลับท่านเลย เกือบทุกเพลงที่ท่านวินัยพันธุรักษ์ร้องได้ผมก็ร้องได้เช่นเดียวกัน
ยินดีค่ะวันนี้เราจะได้มาฟังเสียงเพราะๆของท่านพร้อมกันนะคะทุกท่านเลยนะคะ
นะครับ ครับเรียนเชิญครับสำหรับท่านวินัยพันธุรักษ์ครับเป็นนักร้อง ต้องบอกว่าวันนี้จะมาได้รับเกียรติเป็นท่านแรกบนเวทีนี้ครับนะครับขอบคุณท่านมากเลยนะครับผมก็เป็นแฟนคลับด้วยครับ
ขอบคุณท่านครับขอบคุณครับ
ครับผม
ผมก็เป็นเกียรตินะครับที่มีโอกาสมาร่วมงานบุญในวันนี้ครับแล้วก็ผมมีเพลงมาฝากท่านผู้เกียรติทั้งหลายด้วยนะครับผมจะร้องเพลงแรกนี้เป็นเพลง ที่ท่านคุ้นรู้จักดี นะครับ ลองฟังดูนะครับ intro จะไม่เหมือน original นะครับ <laughs> เชิญฟัง ขอบคุณครับขอบคุณครับ โฉมยงเจ้าคงไม่รักเราจริง เราสิเชื่อทุกสิ่งรักจริงแต่เจ้าแจ่มจันทร์ รู้ไหม ใครก็คอยเฝ้าฝัน คิดถึงเจ้าทุกวันแจ่มจันทร์เจ้าไม่กลับมา โอ้ยบิน ลืมสิ้นคนท้องนาเดี๋ยวนี้เจ้าเป็นดารา เรียกหาเจ้าไม่ได้ยิน โฉมยง เจ้าคงจะลืมเราสิ้น ค่าของเราเพียงดิน ได้ยินแต่คำนินทา ครับครับ ลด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 เสียงไมค์ลงนิดนะครับ ลดลดเสียงไมค์ลงนิดนะครับมัน feedback ดูดูดูอาจารย์จะไม่เห็นหน้าผม <laughs> เอาครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ
มานะเธอมานะเธอ
โฉมยงเจ้าคงได้รักเราจริง เราสิเชื่อทุกสิ่ง รักจริงแต่เจ้าจำจัน รู้ไหม ใครก็คอยเฝ้าฝัน คิดถึงเจ้าทุกวันแจ่มจันทร์จะไม่กลับมา โบยบิน ลืมสิ้นคนของนาเดี๋ยวนี้เจ้าเป็นดารา เรียกหาเจ้าไม่ได้ยิน โฉมยงเจ้าคงจะลืมเราสิ้น ถ้าของเราเพียงดิน ได้ยินแต่คำนินทา ขอบคุณท่านครับขอบพระคุณครับเพลงนี้ชื่อเพลงสิ้นกลิ่นดินนะครับผมได้ทำดนตรีใหม่ทั้งหมดเนื่องจากว่าผมร้อง เพลงนี้มาสี่สิบกว่าปีแล้วนะครับถ้าฟังดนตรีเก่าก็อาจจะนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเพลงต่อไปนี้จะเป็นเพลงอมตะที่หลายๆท่านนั้น ที่เป็นแฟนคลับของ The Impossible นะครับตอนนี้เหลือผมอยู่คนเดียว นะครับ แล้วก็ก็รู้สึกเหงาเหงาเหมือนกันเหงาเหงาเหงาครับ
คุณวินัยบอกอายุเท่าไหร่
ผม ผมปีนี้ผมเจ็ดสิบเจ็ดครับ เพลงต่อไปนี้ชื่อเพลงเป็นไปไม่ได้มอบให้ท่านนะครับพยานท่านและครอบครัวนะครับและภรรยาท่านด้วยเชิญฟังครับ ผมเคยมาตั้งแต่สมัยชินทัศนีนู้นตั้งแต่นู้นนะครับครับ ขับรถมาสมัยก่อนมาทางลำปางนะครับครับ ขออนุญาตนะครับขับรถมาทางลำปางมาทางเถินเนี่ยมามาถึงเชียงใหม่ต้องมาซ่อมเครื่องใหม่เพราะว่ามันเป็นถนนลูกรังสมัยก่อนนะครับต้องมาซ่อมเครื่องแล้วก็เล่นคอนเสิร์ตที่แถวชินทัศนีสมัยก่อนนะครับ
ชินทัศนีเลยอ่ะ
ครับ ของแท้นะครับเมื่อก่อนว่าวงพยงมุกดาครับแต่ตอนก่อนด้วยนะครับน้องน้องเปิดมาเลยนะครับเป็นไปไม่ได้ครับเพลงที่หกครับ ครับ เป็นไปได้ทุกอย่าง เป็นไปได้ทุกอย่างครับขอบคุณนะครับ เสียงแซกโซโฟนนี้คือพระชื่นสุภาเป่าไว้นะครับแต่เขาก็ไม่อยู่แล้วนะครับ ถ้าฉันมี สิบหน้า อย่างทศกัณฐ์ ครับสิบหน้านั้น ฉันจะหัน มายิ้มให้เธอ สิบเลี้ยง สิบบาท จะฝากคำรำเพอ ว่ารักเธอ รักเธอเพียงเสียงเดียว ถ้าฉันมี ยี่สิบตา อย่างทศกัณฐ์ ยี่สิบตา ของฉัน จะมองเธอไม่เหลียว ยี่สิบแขน จะสวมสอดกอดเธอผู้เดียว ยี่สิบสีดา อย่ามาเที่ยว ไม่แลเลี้ยวมอง ครับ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 ขอบคุณครับขอบคุณครับ แต่ฉันมี หน้าเดียวซีดเสียวทุกทน ด้วยความจน ความขัดสน จนเงินและทอง หนึ่งลิ้น หนึ่งปาก ไม่อาจจับโยง ว่าฉันอ่อน ฉันอ่อนเธอแม้ เงา และฉันมี ตาคู่เดียว และเดียวเมียงมอง อีกมือสอง ของฉัน มันอาภัพอับเฉา ดาวจะสวง หรือจะร่วงสู่สวงอกเรา ได้แต่ซบเซา เศร้าลำเค็ญ เป็นไปไม่ได้ ไม่ได้ครับเป็นไปได้ครับ ขอบคุณครับ ขอบพระคุณครับเป็นไปได้ครับเป็นไปได้นะครับ ผมร้องแล้วรู้สึกมันนะครับขอเพิ่มอีกเพลงนะครับ
ครับผมโอ้ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับท่านวินัยพันธุรักษ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ยี่สิบเอ็ดครับสิบเอ็ด
ครับผมได้ยินว่าแฟนๆนะครับ
สิบเอ็ดหนึ่งหนึ่งครับหนึ่งหนึ่งนะครับ
ต้องการอีกสักเพลงนะครับท่านครับ
อ่าเพลงนี้ชื่อเพลงชู้ทางใจครับ
ชู้ทางใจ โอ้เพลงนี้ต้องบอกว่า ดังไปทั้งประเทศแล้วครับเพลงนี้ ไม่
หนึ่งหนึ่งครับหนึ่งหนึ่งครับสิบเอ็ดครับสิบเอ็ดครับ สิบเอ็ดครับสิบเอ็ด สิบเอ็ดครับสิบเอ็ด ถ้าผมรักคุณจะผิดมากไหม รักด้วยหัวใจแม้ไรจิตหวงและห่วง แอบซ่อนแรงเหมือนเป็นความผิดใหญ่หลวง เก็บไปฝันที่สวงขอเป็นเพียงชู้ทางใจ ทุกวันต้องการเพียงแค่ได้เห็น ไม่เคยคิดเป็นเพื่อนนอนแนบเพียงชิดใกล้ เจ็บมามากนะ รักเอ่ยไม่เคยสนใจ เจ็บเหตุผลเป็นไร คงทนได้เช่นเดิม ชู้ก็เป็นแค่ชู้ทางใจ ศาลอาญาแห่งไหนคงไม่ให้รับโทษเพิ่ม องค์การความรักมิได้ตามแต่งเติม จึงเป็นสิทธิ์แต่เริ่มที่ผมจะแอบรักคุณ หากคิดแค้นเคืองก็จงอภัย นึกว่าเห็นใจโปรดคลายระแวงเคืองคุณ อยากห้ามความรักโอ้มันห้ามยากนะคุณ ปล่อยให้ผมว้าวุ่นรักคุณต่อไปเถิดนา ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาลูกมาหน่อยสิลูก ตรงนี้ลูกตรงนี้ตรงนี้นั่งนี้ก็ได้นั่งก็ได้ พอแล้วนั่งลูกนั่งลูก ชู้ก็เป็นแค่ชู้ทางใจ ศาลอาญาแห่งไหน คงไม่ให้รับโทษเพิ่ม องค์การความรักมิได้ตราห้ามแต่งเติม จึงเป็นสิทธิ์แต่เริ่มที่ผมจะแอบรักคุณ หากคิดแค้นเคืองก็จงอภัย นึกว่าเห็นใจ โปรดคลายระแวงเคืองคุณ อยากห้ามความรักโอ้มันห้ามยากนะคุณ ปล่อยให้ผมว้าวุ่นรักคุณต่อไปเถิดนา โอ้เลยโอ้เก่ง
ได้ยินเสียงกระซิบครับท่าน ขออีกสักเพลง
ได้ครับ อ๋อยังไม่ยังยังยังไม่หมดเดี๋ยวผมเอานี่แล้วกัน อ่าเพลง เอาเอา กลางกลาง กลางกลางดูเพลงที่นี่ดีกว่าห้าสิบสองห้าสิบสอง
ห้าสิบสอง
ห้าสิบสองครับผมครับ
ครับผม
เผื่อหลายๆท่านร้องเพลงนี้ได้นะครับ
ครับโอเพลงนี้น่าจะร้องกันได้ทุกท่านเลยนะครับ
ชาวดงชาวดงครับ
ขอเสียงร่วมกันเลยนะครับสำหรับเพลงนี้ผมเชื่อ ว่าหลายๆท่านคงร่วมร้องได้แน่นอนครับ
กลางดงพงป่าเขาลำเนาไกลไกลสังคม มีแดนรื่นรมแสนชื่นชมมีเสรี ไรทุกข์สนุกสนานสำราญกันได้เต็มที่พวกเราพวกเราแต่ทวีนี้
ล้วนมีไมตรีต่อกัน
อาชีพป่าดงพงไพรเลี้ยงโคทำไรไถนาเป็นรานหน้าแดงเราพากันเผาถ่านหาฟืนกลับบ้านเป็นทุน เงินทองหามาได้เก็บออมเอาไว้พออุ่น เจ็บไข้ได้เกื้อหนุนเจือจุนการุณผูกพันอย่างกลางดงกระบงป่าเขาลำเนาไกลไกลสังคม มีแดนรื่นรมแสนชื่นชมมีเสรี ไรทุกข์สนุกสนานสำราญกันได้เต็มที่ พวกเราจะมีนี้ล้วนมีไมตรีต่อกัน
ขอเสียงร้องร่วมพร้อมกันเลยนะครับสำหรับทุกท่านที่ร้องได้ครับ
วันร้อนเราได้พักผ่อนสำราญอุรา ตามลงเราพบกันพร้อมหน้าแล้วมาสนุกด้วยกัน ยามงานเราทำตราตรำเพียงใดไม่หวั่น เสร็จงานเราสุขสันต์ร้องบรรเลงเพลงกล่อมใคร ผมลืมเนื้อ ต่อไปเพลงหนึ่ง รื่นเริง รื่นเริงทัศนาจรพักผ่อนเพื่อหย่อนใจ พร้อมกันท่องเที่ยวไปจิตแจ่มใสหัวใจเบิกบานรวมกันทัศนาจรพักผ่อนวันหยุดงาน ทุกคนสุขสำราญชีวิตชื่นบานยืนยาว ปลอดโปร่งชีวาเหมือนนกลาโบยบิน
เพลงใหม่แล้วไงเพลงใหม่แล้วไงเพลงใหม่
จากนั้นพบ เหมือนไปทั่วถิ่นแดนไกล ชุ่มชื่นชีวันเหมือนดังความฝันลอยไป ได้พบสิ่งใหม่ๆล้วนพาตื่นใจเพลินตารื่นเริงทัศนาจรพักผ่อนเพื่อหย่อนใจ พร้อมกันท่องเที่ยวไปจิตแจ่มใสหัวใจเบิกบานรวมกันทัศนาจรพักผ่อนวันหยุดงาน ทุกคนสุขสำราญชีวิตชื่นบานยืนยาว จบครับ ปลอดโปร่งแรงใจบุญดีคนได้ตามมา
โอ้ความจำดีมากเลยนะ
เปิดความหันษาล้วนมีคุณค่าทางใจ
ความจำมาก จำได้เพลงได้
ชุ่มชื่นชีวันเหมือนดังความฝันลอยไป ได้พบสิ่งใหม่ๆล้วนพาตื่นใจเพลินตา รื่นเริงทัศนาจรพักผ่อนเพื่อหย่อนใจ พร้อมกันท่องเที่ยวไปจิตแจ่มใสหัวใจเบิกบานรวมกันทัศนาจรพักผ่อนวันหยุดงานทุกคนสุขสำราญชีวิตชื่นบานยืนยาว จบพอดีครับ ผมก็สายมูนะครับท่าน ผมก็สายมู สายมูนะครับขอบพระคุณครับ ขอบคุณท่านพยัคฆ์ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ต้องขอกราบขอบพระคุณมากนะคะที่มาสร้างความบันเทิงให้
ครับครับ
เอ่อจริงๆแล้วดิฉันต้องขอบคุณท่านอาจารย์บำเพ็ญกับพี่ตุ้ม
บำเพ็ญผมมากันผมมากับท่านครับ
ใช่ไหมคะที่ที่เป็นส่วน
เอ่อ อาจารย์ ครับ
ทำให้คุณวินัยได้มีโอกาสมาที่บ้านหลังนี้
ครับครับ ครับ
ขอสารภาพตรงๆนะคะเมื่อครั้งยังเป็นวัยรุ่น
ครับ
เอ่อเรียนอยู่ที่โรงเรียนรีนาเชลีวิทยาลัย
โอ้ครับ
สมัยนั้นเรียนมศสองเท่านั้นนะคะแล้วก็มีคอนเสิร์ตของ The Impossible
ครับ
มาที่เชียงใหม่แล้วก็ไปแสดงที่โรงหนังสุริวงศ์
ครับ
นะคะแล้วก็จอดรถข้างๆ
ครับ
ตามประสาของวัยรุ่นที่จะกรี๊ดกราดนะคะจำได้เลยว่าดิฉันเนี่ยมีสมุดอยู่เล่มหนึ่งแล้วก็ไปขอลายเซ็นด้วย
ครับ โอ้เลยครับเลยครับโอ้
แต่ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าสมุดเล่มนั้นหายไปไหนแล้ว
ผมมาครั้งแรกนะท่านนะครับผมนั่งเครื่องบิน นั่งเครื่องบินใบพัดนะครับเครื่องยนต์เดียวมาจากมาจากดอนเมืองมาถึงเชียงใหม่เนี่ยนั่งกันมาห้าคนนะครับ
ค่ะ
เราก็ดูตื่นเต้นมากเลยนะครับเพราะสมัยก่อนนะครับเมื่อปีประมาณ
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสิบ ได้ก็ประมาณประมาณนี้ครับ
ใช่ ค่ะ
แต่ก่อนหน้าผมมาก่อนนะมากับวงพยมมุกดา
ค่ะ
ครับมาตั้งแต่ชินทัศนีสุริวงศ์พวกนี้นะครับขอบคุณครับ
ใช่ค่ะ คือคือถ้าตอนสมัยชินทัศนีเนี่ยตอนนั้นดิฉันยังไม่รู้จักกับคุณพยัพ
ครับ
แต่เพราะว่าดิฉันยังยังอยู่มศหนึ่งมศสองแล้วมศสองเนี่ยเอ่อ
ครับครับ
The Impossible มาเนี่ยมามาเล่นที่โรงหนังสุริวงศ์
ครับ
นะคะก็เรียกว่า เรียกเสียงกรี๊ดนะคะจากวัยรุ่นตอนนั้นได้อย่าง
ตอนนั้นผมหัวผมยังฟูอยู่ไปแอปเปิลครับผม
ใช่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 ค่ะใช่ใช่ต้องขอบคุณมากๆนะคะที่ได้มีโอกาสมา
ครับ ยินดีครับ
มีพอใจ
พบอีกครั้งหนึ่ง
กรีดย้อนหลังให้ฟังหน่อย
ก็ต้องบอกว่าตอนที่ที่รู้จักกับคุณพยัพเนี่ยโรงหนังสุริวงศ์เอ้ยโรงหนังชินทัศนีเนี่ย
ครับ
พี่สาวแกรัน
เอาละ
คุณคุณเยาวลักษณ์อะค่ะเคยเจอใช่ไหมคะคุณเยาวลักษณ์
ครับ ครับ ใช่ใช่ครับใช่
อ่าคุณเยาวลักษณ์แล้วก็คุณทักษิณนี่แป๊บเดียวเองเพราะว่าท่านก็ไปไปเรียนกรุงเทพแล้ว
ครับครับครับ
นะคะ ค่ะขอบคุณมากๆสำหรับวันนี้คุณพยัพขารบกวนขอบคุณคุณวินัยนิดนึงเลยค่ะ
ขอบคุณครับ ครับท่านทักษิณท่านก็เป็น เอฟ ซี Possible ด้วยเหมือนกันครับท่านก็ไปชมคอนเสิร์ตผมบ่อยๆครับผม
ขอบคุณมากที่วินัย
ยินดีครับ
มีความสุขมากๆเลยเพียงแค่ระยะเวลาสั้นๆเลย
ผมผมพลาดกับท่านหลายครั้งเลยครับที่ที่บ้านอาจารย์บำเพ็ญนะครับแต่วันนี้เจอตัวจริงเลยดีใจครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ ก็ เราสายมูเหมือนกันนะ
สายมูสายมูครับผม ขอบคุณท่านมากครับยินดีใจครับก็วันหลังถ้ามีโอกาสผมก็จะมามาร้องให้ท่านฟัง
ขอบคุณมาก
นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณตู่ประเดือน เอาแต่ลำวงนะมันมีพวกลำวงลอยกระทงเนาะ เน้น
เนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยนะคะ ใกล้กับเทศกาลลอยกระทง